เรียนรู้เกร็ดสนุกสนุกในศาสตร์โบราณ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์หรือฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม และรับฟังข้อคิดข้อธรรมในพุทธศาสนา ได้ในรายการสืบสานศาสตร์โบราณ กับอาจารย์แอน ษณอนงค์ คำแสนหวี ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์
สืบสานศาสตร์โบราณ สนับสนุนโดย ไฮแลนด์มาริไทม์ ทัดดาวการยาง อุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยาม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานศาสตร์โบราณค่ะ วันนี้พระพุทธกิจ สี่สิบห้า พรรษายังอยู่ในพรรษาที่ สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นพรรษารองสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์แอนเราคาดว่าสัปดาห์หน้าเราน่าจะจบ
น่าจะจบ
ค่ะ
ซึ่งเราก็คงจะต่อด้วยนิทานชาดกที่สามารถมาใช้ปรับประยุกต์กับชีวิตประจำวัน หรือว่าทำไมพระองค์ถึงตรัสชาดกบ่อยๆ เพื่ออะไรนะ
ค่ะ
เราก็จะได้มาพูดคุยกัน ในครั้งต่อไปนะคะ เมื่อวานนี้เราพูดถึงว่าพุทธองค์ทรงมีแว่นธรรมนะ คือสามารถบอกกับทั้งหลายว่าภิกษุหรืออุบาสกอุบาสิกา เมื่อทำกาละแล้วไปไหน ทั้งหมด เก้าสิบหก คนด้วยกันที่หมู่บ้านนาทิกะเนี่ยนะคะ ทีนี้ต่อมาในเวลาเย็นพุทธองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่าขณะที่เราพยากรณ์คติชาวบ้านนาทิกะ ก็คือขณะที่พยากรณ์ว่าใครไปไหนเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยชนะวัสพยักษ์นะได้เข้ามาเฝ้า แล้วก็เปล่งเสียงว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพุทธเจ้าชื่อว่าพิมพิสาร เราตามเรื่องพิมพิสารมานะ ข้าพุทธเจ้าก็ถึงความเป็นสหายของท้าวเวสสวรรณมหาราช คือเป็นสหายกันมาตลอด เป็นครั้งที่เจ็ดในเทวโลก ข้าพุทธเจ้านั้นจุติจากเทวโลกแล้วจักเป็นพระราชาในหมู่มนุษย์อีกเจ็ดชาติ ก็คือตอนที่สมัยพระเจ้านั้นเป็นพระโสดาบันนั้นถ้า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยได้เป็นเป็นสหายท้าวเวสสวรรณเนี่ยได้เกิดตายรัตการแล้วเกิดเนี่ยมาเป็นสหายอยู่ทั้งหมดเจ็ดชาติ แล้วก็ยังเหลือที่ความเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติก็ต้องไม่ต้องกลับมาเกิดแล้ว อันนี้เราก็ต้องมากลับมาคิดนิดนึงนะคะว่าพระเจ้าพิมพิสารเราตามเรื่องมาตลอดตอนเป็นมนุษย์มีความทุกข์มีความทุกข์
อืม
นะพอตายแล้วไปเป็นเทวดา จริงๆความเป็นพระโสดาบันของท่านเนี่ยควรจะไปเกิน แต่โดยความที่เป็นสหายของเวสสวรรณถึงได้มาอยู่ชั้นจตุมหาราชนี่เอง
ค่ะ
นะคะพุทธองค์ตรัสว่าดูก่อนอานนท์ชนะวัสสภะประกาศว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้านอกจากศาสนาของพระองค์ข้าพุทธเจ้าไม่รู้จักการบรรลุคุณวิเศษอันโอฬารเช่นนี้ นับแต่วันที่ข้าพุทธเจ้าเลื่อมใสอย่างยิ่งในพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นต้นมาก็ได้ทราบชัดถึงความไม่ตกต่ำเป็นเวลานาน ความหวังเพื่อความเป็นสกิทาคามีข้าพุทธเจ้ายังคงมีอยู่ ในอรรถกถากล่าวว่าก่อนสวรรคตพระเจ้าพิมพิสารทรงบริกรรมว่า พุทโธนะคะโอหนอพุทโธโอหนอพุทธเจ้าโอหนอพระธรรมก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในบริกรรมตลอดจนสวรรคตนับแต่วันที่บรรลุโสดาบันณรัตถิวันพระราชาทรงยังการให้ล่วงไปด้วยความหวังในพระสกิทาคามี ได้เจริญวิปัสสนาเพื่อประโยชน์แก่พระสกิทาคามีตราบจนสวรรคต คือพอบรรลุโสดาบันก็ความหวังต่อไปก็คือสกิทาคามี เพราะฉะนั้นตอนสวรรคตเนี่ยก็จิตที่มุ่งอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็จะมาสรุปนิดนึงที่ว่าคือพระเจ้าพิมพิสารตอนเป็นเทวดานี่บอกว่าตั้งแต่วันที่เลื่อมใสในในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยก็เห็นว่าไม่ตกต่ำ คำว่าไม่ตกต่ำในที่นี้เราอย่ามาปะปนกัน กรรมส่วนกรรมนะที่ผิดธรรมผิดค่าที่คือเรื่องราวในโลกมนุษย์
ค่ะ
แต่ในส่วนของจิตเนี่ยมีการพัฒนา
อืม
นะนับตั้งแต่เลื่อมใสในพุทธองค์เนี่ยจิตของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยพัฒนามีแต่ความเจริญขึ้นจากพระโสดาบันตอนนี้ก็จะเจริญเข้าสู่สกิทาคามีนั่นเองนี่คือความหมายคือเราฟังตรงนี้คนทั่วไปก็จะเกิดความเข้าใจว่าอ๋อนับถือศาสนาพุทธแล้วไม่เสื่อมแล้วจะรวยตลอดจะไม่เจออุบัติเหตุ
ค่ะ อืม
จะไม่มีใครทรยศบริวารเราจะดีว่าโอ้ทำบุญมามากทำไมอย่างนี้นี่คือความเข้าใจผิด
แล้วก็ อืมใช่ กลับกันค่ะอาจารย์ ก็มีคนที่เปลี่ยนไปนับถือศาสนาอื่น เพราะว่าคิดว่า ก็นับถือศาสนาพุทธมาตั้งนานแล้วชีวิตทำไมไม่ดีสักที
ใช่ค่ะจะใช้คำพูดนี้แทน
แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้มองที่ตัวเองว่าก็ทำกรรมมันทุกวันอยู่นั่นแหละ
จิต ใช่
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นความหมายตรงนี้จะชัดเจนที่สุดก็คือว่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยไม่ได้พูดถึงว่าโอ้ตั้งแต่เริ่มใส่พุทธเจ้าแล้วโอ้ได้เป็นจักรพรรดิไม่ได้พูดตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะอืม
จิตนั้นมีความเจริญ
ค่ะ
จากพระโสดาบันแล้วสกิทาก็กำลังจะไปถึงมีแต่ความเจริญไม่มีความเสื่อมนั่นแปลว่าจิตเข้าโลกุตระ
ค่ะ อือฮึ
แต่พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยไม่ได้พูดถึงกรรมคำว่าโลกุตระเนี่ยจะเหนือคำว่ากรรมทั้งหมดนะคำว่าเหนือนี่หมายความว่าช่างมันอ่ะไม่ใช่ว่ามันไม่เกิดนะมันต้องเกิดเพราะเราทำกรรมมาเราตีเขาไม่มีทางที่เขาจะไม่ตีกลับเรา
ค่ะ
ถูกไหมขนาดเราเขามาตีเราเรายังตีกลับเขาเลย
อืม
มันเป็นอุปนิสัยของชาวโลกแต่ความไม่เสื่อมมันอยู่ที่จิตเช่นว่าเขามาตีเรากลับคืนเราที่ในอดีตทำกับเขาแต่เราไม่ตีคืนอีกแล้วเราจบกรรมที่เราอันนี้คือความเจริญ
อืม
ของจิตแต่ไม่ได้หมายความว่าการกระทำนั้นเจริญว่าเราจะไม่โดนถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยเราคือชาวพุทธละถ้าเราไม่เข้าใจคือเราไสยศาสตร์
ค่ะ อืม <chuckles>
<laughs> จากนั้นพุทธองค์ทรงแสดงปัทมปรณสติสูตรว่าด้วยการเจริญมรณสติที่มีผลมากแก่ภิกษุทั้งหลายตรัสถามภิกษุเหล่านั้นว่าเธอเจริญมรณสติอย่างไรภิกษุรูปหนึ่งทูลว่าพึงมนสิการว่าหมายถึงว่ากำหนดอยู่ในใจอยู่เสมอเราพึงเป็นผู้อยู่ได้ตลอดคืนหนึ่งวันหนึ่งรูปหนึ่งทูลว่าเราพึงเป็นอยู่อยู่ชั่วขณะที่ฉันบิณฑบาตมื้อหนึ่งรูปหนึ่งทูลว่าเราพึงเป็นอยู่ชั่วขณะที่เคี้ยวข้าวคำหนึ่งพุทธองค์ตรัสว่านี่นะขนาดเราอยู่ได้เพียงเท่านี้ยังถือว่าประมาทเลยนะดูก่อนภิกษุทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเราพึงเป็นอยู่ได้ชั่วขณะที่หายใจเข้าและหายใจออก
อืม
คือปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ได้ถ้าเราไม่หายใจเนี่ยเราตายเมื่อนั้นนี่คือผู้ไม่ประมาท
ค่ะ
คือทุกลมหายใจเข้าออกเนี่ยรู้อยู่เสมอว่าเนี่ยลมหายใจหยุดตรงไหนเนี่ยเราตายตรงนั้นไม่ใช่ว่าเคี้ยวข้าวมื้อหนึ่งหรือมันป๊อปแป๊บอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะถึงจะได้ชื่อว่าไม่ประมาทจากนั้นทรงแสดงทุติยตติยมรณสติสูตรและศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ
อืม ค่ะ
แก่ภิกษุทั้งหลาย ก็คือลึกลงไปอีกของคำว่ามรณานุสติ คือรู้เหมือนกับว่า เราตายแล้ว คือเราตายแล้ว เมื่อเราตายแล้วเนี่ย เราจะเป็นผู้ที่ไม่รับรู้กับความรักโลภโกรธหลงทั้งหลายทั้งปวง เพราะว่ามันไม่มีผลอะไรกับจิตของเรา เพราะจิตเราเนี่ยตายด้วยการที่ว่าไม่รับของที่เป็นอยู่ในโลก อันนี้คือขั้นทุติยะและตติยะ ครั้งนั้นคฤหบดีชื่อทารุกัมมิกะได้เข้าไปเฝ้าพุทธองค์ พระศาสดาตรัสถามว่าสกุลของท่านยังคงให้ทานอยู่หรือ คฤหบดีกราบทูลว่า ข้าพระองค์ยังให้ในภิกษุผู้เป็นอรหันต์ ผู้บรรลุอรหัตตมรรค ผู้ถืออยู่ป่าเป็นวัตร ผู้ถือเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร ผู้ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร พระศาสดาตรัสว่าท่านเป็นคฤหัสถ์ครองเรือน เป็นการยากที่จะทราบว่าภิกษุเหล่าใดเป็นพระอรหันต์ ภิกษุเหล่าใดเป็นผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัตร ดูก่อนคฤหบดี ภิกษุใดเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ถือตัว ไม่ปากกล้า มีสติตั้งมั่น มีสัมปชัญญะ มีจิตอารมณ์เป็นหนึ่งเดียวสำรวมอินทรีย์เมื่อเป็นอย่างนี้ เชิญท่านให้สังฆทานเถิดนะ เราก็ต้องมาคิดนะเราฟุ้งซ่านเปล่า ถึง ถึงพุทธองค์จะตรัสว่าภิกษุ แต่เรานะคะที่ใจเราว่าเอ๊ะเราต้องไม่ฟุ้งซ่านนะ เราอย่าไปถือตัว ไอ้ที่ถือตัวว่าเราปฏิบัติเหนือคนอื่นนี่อย่าไปอันขาด เมื่อเราใส่ชุดสีขาวนะ เวลาเราไปวัดเนี่ยตอนเนี้ยใส่ชุดสีขาวพึง ระลึกเสมอว่ากำลังปฏิบัติ ไม่ใช่ปฏิบัติแล้วสำเร็จแล้ว ถ้าบอกว่ากำลังปฏิบัติเราจะไม่ถือตัว แต่ถ้าบอกสีขาวเราปฏิบัติเหนือคนอื่นแล้ว อันนี้เราถือตัว เพราะฉะนั้นผู้ที่ปฏิบัติหรือภิกษุเนี่ยจะไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัว ไม่ปากกล้า คือไม่ย้อน ไม่พูด ไม่กระแนะกระแหน ไม่ส่อเสียด มีสติตั้งมั่น คือทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะนั่งยืนเดินนอนกินหรือคิดพูดอะไรต่างๆทั้งกายวาจาใจของเรามีสติ สัมปชัญญะรู้ระลึกได้ และจิตมักจะมีอารมณ์เป็นหนึ่ง ถ้าพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือนิวรณ์ คือไม่มีนิวรณ์เนี่ยจิตมันจะเป็นหนึ่ง เมื่อเป็นอย่างเนี้ยก็ให้สังฆทานเถิด เพราะว่าเมื่อท่านกำลังให้สังฆทานจิตเลื่อมใสในสงฆ์สิ้นชีพไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ให้ทานแล้วเนี่ยจิตเราให้ทานผู้บริสุทธิ์เนี่ยแล้วจิตเรามีความเลื่อมใสศรัทธาจิตเราไปสวรรค์ ทารุกัมมิคฤหบดีทูลสนองพระดำรัสว่าข้าพระองค์จะให้สังฆทานตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พระองค์ก็ทรงสรรเสริญอานิสงส์ของสังฆทาน นั้นจำไว้นะคะว่าเราจะเป็นผู้ปฏิบัติเนี่ยเราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ถือตัว ไม่ปากกล้า ไม่มีสติตั้งมั่นสัมปชัญญะ มีจิตเป็นอารมณ์หนึ่งเดียวก็คือพยายามขจัดนิวรณ์ออกให้หมดนะคะจากนั้นพระศาสดาเสด็จจาริกไปยังกรุงเวสาลีประทับที่สวนมะม่วงของนางอัมพปาลี นางอัมพปาลีทราบข่าวพระศาสดาเสด็จมาประทับที่สวนของตนจึงออกไปเฝ้า แล้วก็ทูลนิมนต์ถวายภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น พระองค์พร้อมภิกษุสงฆ์เสด็จไปอยู่สู่ที่อังคาสของนางอัมพปาลีคณิกา หลังภัตกิจนางอัมพปาลีถวายสวนมะม่วงให้เป็นพระอาราม พระองค์ทรงรับทรงอนุโมทนา แล้วเสด็จกลับอัมพปาลีวัน ณ ที่นี้พระองค์ทรงแสดงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติแก่ภิกษุทั้งหลายอีก สังเกตได้ว่านะคะในช่วงพรรษาสุดท้ายพระองค์จะเน้นในเรื่องของศีล เรื่องสมาธิเรื่องปัญญา และการสิ้นอาสวะคือวิมุตติแก่ภิกษุทั้งหลาย นับว่าอัมพปาลีวันเป็นอารามสุดท้ายที่พระองค์ทรงรับก่อนเสด็จปรินิพพาน นะเป็นอารามสุดท้ายจริงๆ พระวิมลโกณทัญญะเถระผู้เป็นบุตรชายของนางอัมพปาลีที่เกิดแต่พระเจ้าพิมพิสาร บวชอยู่ในสำนักของพระศาสดาณกรุงเวสาลี บรรลุอรหัตผลแล้ว ได้แสดงธรรมแก่นางอัมพปาลี ต่อมานางอัมพปาลีออกบวชได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปดและอภิญญาหกในที่สุด ต้องบอกว่าผู้ที่บรรลุเนี่ยไม่เลือกนะคะ ยากดีมีจนยาจก คณิกาเศรษฐีกษัตริย์ มีสามารถทำได้หมด
อืม
คือคนทั้งหลาย คือมาตามผลแห่งบุญและกรรม แต่จิตนั้นสามารถปฏิบัติได้เหมือนกันหมด
ค่ะ อืม
นะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่า โอ้เรายากจนเราปฏิบัติไม่ได้ไม่จริงนะ
ค่ะ
ในในที่นี้เนี่ยในพุทธประวัตินี่แสดงชัดเจน เราก็จะมา ค้างเอาไว้ ที่พรรษาสุดท้าย
ค่ะ
นะที่ สี่สิบห้า ที่พระองค์เนี่ยได้จำพรรษาที่บ้านเวรุวครามใกล้นครเวสาลี นครเวสาลีก็คือไผ่สาลีที่ เรียกว่าชาวพุทธที่ไปสังเวชนียสถานเนี่ยถ้าจะเข้ากุสินาราเนี่ยต้องผ่าน
อืม
นะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยพุทธองค์ทรงอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายไปจำพรรษาตามอัธยาศัยของแต่ละองค์โดยรอบกรุงเวสาลี ส่วนพระองค์เองเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านเวรุวคาม เพราะว่าพุทธองค์ทรง ดำริว่าอีกสิบเดือนก็จะปรินิพพาน
อืม
ถ้าหากให้ภิกษุ สงฆ์ไปอยู่ไกลจะไม่สะดวกแก่การประทานโอวาท และไม่อาจเห็นในเวลาปรินิพพาน ช่วงนี้นะคะคือช่วงพรรษาสุดท้ายซึ่งเราคงจะได้พูดคุยกันในสัปดาห์หน้า
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงที่สอง วันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของอาจารย์แอนเช่นเคยค่ะ